พอมีเขม่าโผล่ออกมานะครับตัว AdBlue ตัวนี้ก็จะยิงนะเป็นสเปรย์มุดว่าชนโป้งไปแล้วนะครับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงถูกตัดจะมีระบบช่วยหยุดให้รถหยุดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องนะกล้อง 360 ที่เพิ่มมาในรุ่นแพ็กเกจ B นะครับซึ่งจะมองรอบคันมีระบบ Bird Eye View ยาง RT ทำให้วิ่งดีมากขึ้นในเรื่องของการลุยออฟโรดต่างๆ กล้อง 360 นะ add-on เพิ่มต่างๆ แบบนี้นะครับปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะเพื่อเซตให้การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นหนึ่งเลยจ่ายไฟได้นิ่งมากนะครับจ่ายไฟได้เสถียรไม่มีกระชากขึ้นไม่มีกระชากลงนะ สวัสดีครับ ผม GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์การเหมือนเคยนะทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้ก็จะพาดูรถด้านหลังเรียกว่าแต่งเป็น signature แบบ special ตามที่ลูกค้าต้องการ แต่ก่อนที่จะพาไปดูกันนะครับ พี่ๆที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะ GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ รถแต่งหล่อๆที่มีให้ชมกันตลอดทั้งปีเลยนะครับอ่ะงั้นเรามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้ที่ลูกค้าเลือกตกแต่งงานเป็น PPV 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ที่เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มนะสายที่ไม่ต้องการ moonroof ไม่ต้องการซันรูฟขับ 4 พี่ก็ไม่เอานะครับอยากได้ขับ 2 ออปชั่นล้นๆ แต่งสวยๆ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้ครับ Everest Sport นะบวกแพ็กเกจ B ราคา 1,565,000 บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง เดี๋ยวก็จะพาดูกันทีละรายการ ก่อนอื่นก็ต้องไปดูในเรื่องของห้องเครื่องสมรรถนะกันก่อนนะ ที่บอกว่าไม่อยากสุดแค่นี้มันพอไหมนะครับ มาดูกันว่าฟังก์ชันคันนี้ที่ให้เข้าไปเนี่ยพอกับการใช้งานหรือเปล่านะครับ เปิดฝากระโปรงกันก่อนนะครับ สำหรับห้องเครื่องในรุ่นนี้ที่พวกพี่ๆจะได้กันนะ ลูกค้าทุกคนจะได้กันเลยก็คือ เครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อกรหัส Panther นั่นเอง 2.0 ลิตรนะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรเทอร์โบตัวเดียวเทอร์โบเดียว ให้กำลังแรงม้านะครับ สูง 170 แรงม้า ให้แรงบิดที่เพียงพอแน่นอน 405 นิวตันเมตรที่มี flat torque ให้ด้วยนะครับ เริ่มที่ 1,900 รอบถึง 2,300 รอบ มี gap ช่องว่างเล็กๆนะครับให้เล่นในการเติมคันเร่งต่างๆทำให้การออกตัวการเร่งแซงต่างๆ เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ตัวนี้นะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นะมองไปที่เครื่องเนี่ยจะไม่มีพัดลมหม้อน้ำนะครับโยงใยกับตัวเครื่องยนต์อีกแล้ว ก็เท่ากับว่าตัวเครื่องยนต์ ภาระของโหลดมันน้อยลงนั่นเอง ไม่มีสายพานไฮดรอลิกหม้อน้ำไม่มีสายพานไฮดรอลิกในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมันเป็น power ไฟฟ้าไปแล้วพวงมาลัยก็ไม่มีไฮดรอลิกมาเกี่ยวข้อง 2 ตัวหายไปเครื่องยนต์ทำงานได้ เรียบลื่นมากขึ้นนะครับเสียงเงียบลงตอบสนองกำลังไปสู่ชุด torque ชุดเกียร์ต่างๆ ได้ดีมากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย การซับเสียงในรุ่นใหม่นะครับวัสดุก็เปลี่ยนใหม่นะเป็นสีดำแบบนี้นิ่มๆนะออกแนวโฟมนิดนึงนะครับก็ช่วยให้การซับเสียงของห้องเครื่องยนต์ได้ดีมากขึ้นรถ Ford Everest นะบอกพี่ทุกคนเลยนะครับเป็นรถที่มีการเก็บเสียงที่ดีมากนะใน gen ใหม่ตัวนี้นะครับเสียงเครื่องยนต์เงียบเสียงภายในที่จะเข้าไปเสียงภายนอกที่จะเข้าไปสู่ภายในการเก็บเสียงต่างๆทำได้ดีมากๆเลยนะครับเสียงยืนยันจากผู้ใช้ มาตลอดระยะเวลาที่เปิดตัวนะเข้าปีที่ 3 แล้วนะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวคือรถเงียบมากๆเลยนั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าที่บอกว่าเปลี่ยนไปมันทำอะไรไปนะครับตัวนี้พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆที่เสถียรและมั่นคงมากขึ้นนั่นเองได้ใบพัดที่เป็นขนาดใหญ่เลยสั่งงานด้วยไฟฟ้ามีรีเลย์มีตัวเทอร์โมสตัทควบคุมในการเพิ่ม speed ลด speed ของตัวพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านั่นเองนะครับพี่ขับมานานๆเจอรถติดเจอจอดไฟแดงนานๆนะครับการระบายความร้อนยังคงที่อยู่เพราะไม่ต้องอาศัยเครื่องยนต์นั่นเองเครื่องยนต์เป็นรอบเดินเบาก็จริงแต่ speed สามารถหมุนที่ความเร็วสูงได้เพื่อระบายความร้อนต่างๆให้เพียงพอต่อการใช้งานในเรื่องของระบบปรับอากาศในเรื่องของอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับพัดลมหม้อน้ำตัวนี้จะมาจัดการหมดพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในรถแพงๆหรูๆทั้งหมดรถแข่งต่างๆพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าทั้งหมดเลยฟอร์ดก็เลือกใช้เช่นกันนะแผงจะสังเกตว่าแผงด้านหน้านะครับของตัวรถในเรื่องของแผง ระบายความร้อนนะจะมีขนาดใหญ่เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวแผงอินเตอร์อีกอันนึงนะครับแยกกันชัดเจนบนและล่างไม่เอามาซ้อนกันงั้นการระบายความร้อนของรถ Ford Everest นะครับจะทำได้ดีมากๆเลยกับระบบใหม่ที่ถูกเซตเข้ามานั่นเองนะครับตัวนี้เพิ่มเติมแบตเตอรี่เองก็ได้แบตเตอรี่ที่เป็นตัวท็อปชนิด AGM แบตเตอรี่นะเป็นแบตที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับในรุ่น 12 โวลต์นั่นเองอยู่ในรถหรูทั้งหมดแบต AGM มันดียังไงหนึ่งเลยจ่ายไฟได้นิ่งมากนะครับจ่ายไฟได้เสถียรไม่มีกระชากขึ้นไม่มีกระชากลงนะเรื่องของการซีลน้ำกลั่นต่างๆในช่องนะซีลได้สนิทพอดีรองรับกับการลุยทุกแบบแบตจะเอียงซ้ายเอียงขวานะกลับหัวกระเด้งหน้ากระเด้งหลังเรื่องของน้ำกลั่นที่ซีลในช่องตัวเซลล์ต่างๆด้านในนะครับไม่มีไหลไม่มีกระชอกออกมาแน่นอนก็ทำให้อายุงานของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะครับใช้งานได้ยาวนานกว่าแบตเตอรี่กึ่งแห้งหรือแบตแห้งปกตินั่นเองนะครับนี่คือ AGM แบตเตอรี่ซึ่งสเปคให้มาสูงด้วยนะ80 แอมป์นี่ตัวนี้80 แอมป์800 CCA เพียงพอต่อการใช้งานระบบไฟทั้งคันแน่นอนกำลังสตาร์ทเหลือๆ800 CCA นะครับจัดของดีให้ในรุ่นนี้นั่นเองนะประกันของแบตเตอรี่ AGM นะครับก็อยู่ที่ 2 ปีหรือ 40,000 โลนะในชุดชนิด AGM แบตเตอรี่นะตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนในห้องเครื่อง เรียกว่าแยกโซนชัดเจนนะครับโซนร้อนอยู่ฝั่งนี้นะครับโซนเย็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งทำให้ระบบปรับอากาศภายในของรถฟอร์ดนะเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามันหนาวมากมันเย็นมากก็เกิดจากสาเหตุนี้พอวิศวกรแบ่งให้ชัดเจนเย็นอยู่ฝั่งนี้นะร้อนอยู่ฝั่งนี้แยกกันการระบายความร้อนนะครับการทำอุณหภูมิต่างๆจึงทำได้อย่างชัดเจนนั่นเองแล้วก็ระบบใหม่นะครับตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจมาดูที่ตัวปั๊มเบรกนะปั๊มเบรกพี่จะได้เป็นปั๊มเบรกที่เป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับปั๊มเบรกไฟฟ้ามันทำอะไรนะตัวนี้ ก็จะทำคู่ในเรื่องของ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพความเร็วแบบแปรผันนั่นเอง ช่วยเบรกให้ ช่วยเร่งให้ต่างๆ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนน ระบบป้องกันการเบรกนะ ป้องกันการชนนะครับ ด้านหน้านะครับ ช่วยเบรกด้านหน้า ตัวเบรกไฟฟ้านี่แหละก็จะช่วยสั่งงานทำให้เบรกต่างๆ มันนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็มีความเร็วในการตอบสนองทำงานต่อระบบ ความปลอดภัยที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเดินทางต่างจังหวัดเปิดฝากระโปรงแบบที่ก็เปิดเนี่ยเรามองจุดเดียวเลยนะครับ น้ำปัดน้ำฝนมันเพียงพอไหมนะครับ เติมได้ง่ายด้วยยื่นจากด้านข้าง นะตัว น้ำหม้อน้ำนะครับ อยู่ในระดับที่ต้องการไหมมาไม่ต่ำมิลไม่เกิน max อยู่ในจุด mark นะครับ ตัวน้ำมันเบรกกระปุกน้ำมันเบรกก็สามารถสังเกตได้ง่ายเช่นกันงั้นออกต่างจังหวัด เปิดปุ๊บเปิดฝากระโปรงปุ๊บมองฝั่งซ้ายดูได้เลยนะว่าทุกอย่างมาอยู่ในระดับมาตรฐานต่อการขับขี่หรือเปล่านะครับ นี่คือห้องเครื่องของเขาเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะที่มีระบบเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ ปรับเป็นตัว M ได้นะ เพิ่มเกียร์เล่นเกียร์ต่างๆ ได้ นี่คือห้องเครื่องในรุ่น Everest Sport บวก Package B ชุดแต่งที่เห็นสีนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ สีนี้บ่งบอกอะไรนะครับ พี่ๆที่ชอบสีนี้นะบอกในเรื่องของบุคลิกภาพแน่นอนนะครับ เป็นคนที่smart เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงนะครับ เป็นคนที่มีสไตล์ในตัวสีเทา Crayon Grey ใช้ในการ wrap สติกเกอร์ทั้งคันไปใช้เป็นเกรดอย่างดีนะสติกเกอร์เกรดเยอรมันนะครับ อายุของตัวสติกเกอร์เนี่ยคือ 5 ปี ถึงเวลาจะลอกออกนะครับ ก็ไม่ทิ้งคราบกาวไม่ทำให้ตัวสีตัวรถนะครับหม่นหมอง แถมยังช่วยปกป้องสีตัวรถเดิมได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนกับตัวนี้นะ Crayon Grey นะสีฮิตนะครับสำหรับความเป็นผู้นำนะคือสีนี้เลย ฝากระโปรงตัวอักษร Everest ที่เห็นนี่มาจากโรงงานนะถูกติดตั้งมาในรุ่นสปอร์ตโดยเฉพาะนะครับ ส่งตรงจาก Ford โดยตรง ในส่วนของกระจังหน้านะฮะก็เน้นความ เรียบหรูนะครับ ความพรีเมียมด้วยกระจังหน้าสี Piano Black อย่างที่เห็นนะครับ เป็นดำเงาแบบนี้ ส่วนในเรื่องของโลโก้นะ ตัวนี้ก็ติดตั้งในเรื่องของสติกเกอร์นะครับ สีชา wrap ตัวโลโก้ไปนะ เพิ่มความดุดันนะครับ ความเข้มให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นกับตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือกล้องมองนะด้านหน้าตัวรถหรือระบบกล้อง 360 ที่เพิ่มมาในรุ่นแพ็กเกจ B นะครับ ซึ่งจะมองรอบคันมีระบบ Bird Eye View ดูรอบคันให้ได้ใช้งาน มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ได้ใช้งานกันทั้งหมดนะฮะ ในตัวด้านล่างที่เห็นไอ้สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือเป็นตัวกล่องเรดาร์นั่นเองนะครับทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็กล้องที่กระจกหน้าในเรื่อง Adaptive Cruise Control ระบบรักษาความเร็วแบบแปรผัน เบรกได้เร่งได้ เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าได้อีก 4 ระดับ ระบบ AEB นะครับช่วยเบรกด้านหน้านะครับ เตือนการเบรกด้านหน้า แล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนเข้ามานะครับ ระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะ Auto Centering ต่างๆ คันนี้มีให้ครบเต็มๆในการใช้งานนะความสะดวกสบายแบบพรีเมียมมีให้หมด Auto Hold ต่างๆ มีให้หมดในตัวด้านหน้ากับฟังก์ชันตรงนี้นะครับ และที่เห็นสเกิร์ตนี่ตัวนี้ด้านหน้า เป็นสเกิร์ตใหม่ชุดแต่งใหม่นะครับ New AKC V2 ที่ถูกติดตั้งเข้ามาแล้วก็ wrap สี Crayon Grey เข้าไปตัดกับตัวพื้นที่เป็นออกดำด้านนั่นเองนะครับซึ่งจะเว้นตำแหน่งในเรื่องของเซ็นเซอร์ไว้ให้ครบหมดตัวไฟตัดหมอก LED จากตัวรถก็มีติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ปกติไฟตัดหมอกของ Ford ไม่ใช่ไฟตัดหมอกปกติเพราะมันมาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติตามวงเลี้ยวนั่นเองนะเลี้ยวฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายติด วงเลี้ยวฝั่งขวานะครับเลี้ยวขวาไปฝั่งขวาติดก็ทำให้การขับรถมีทัศนวิสัยที่ชัดเจนขึ้นนะในตอนกลางคืนออกต่างจังหวัดนะครับทัศนวิสัยในมุมต่ำมุมกว้างต่างๆเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนี่ Ford ใส่มาให้ในรถ Everest Sport บวก Package B คันนี้นะครับนี่คือชุดแต่ง AKC นี่ไล่ไปหมดตัวนี้เลยนะครับ New Version เวอร์ชัน2 ของเขาการตกแต่งด้านหน้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของด้านข้างนะครับเรื่องของช่วงล่างต่างๆคันนี้มีการเปลี่ยนด้วยเช่นกันในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้นะครับก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมในเรื่องของอะไรบ้างในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคิ้วล้อเดิมไม่ได้เป็นแบบนี้อันนี้ใช้ในเรื่องของการ wrap สติกเกอร์สีดำเงาเป็น No Black เข้าไปที่ซุ้มล้อนะครับให้ซุ้มล้อมันดูมีความหรูหรามีความพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็ช่วงล่างที่หมุนล้อให้ดูเพราะว่ามีการเปลี่ยนนั่นเองนะคันนี้โหลดลงนะครับ 1.5 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนั่นเองนะครับโดยใช้ชุดโหลดของ Pro Fender แล้วก็เป็นชุดโหลดของ Queen Series นั่นเองนะตัวโช้คเป็น Queen Series พร้อมสปริงแดงแบบนี้นะครับปีกนกปรับองศา Pro Fender แล้วก็ sway bar ลูกหมากกันโคลงนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะเพื่อเซตให้การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นในส่วนของตัวล้อตัวนี้ก็เปลี่ยนล้อเดิม 20 นี่แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นล้อ Performing นะครับของ Wake VFX 01 ตัวนี้ Bearing Line เป็นตัว Y นะครับล้อเป็นสีดำเงาจับคู่กับยาง Toyo RT Open Country นะซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 หน้ายางอยู่ที่ 275 นะครับแล้วก็ตัวแก้มอยู่ที่ 55 มิลรัศมีการรัดกับตัวยางกับตัวแม็กอยู่ที่ 20 นิ้วนั่นเองนะยาง RT ทำให้วิ่งดีมากขึ้นในเรื่องของการลุยออฟโรดต่างๆและทางดินต่างๆทางออฟโรดก็วิ่งได้ดีกว่ายางปกติติดรถนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีของตัวยางโตโยก็คือมีความนุ่มนะครับมีความหนึบการเกาะถนนต่างๆทำได้ดีแล้วก็ลายยางของ RT ก็ทำให้ตัวรถนะดูบึกบึนนะครับดูดุดันมากยิ่งขึ้นตัวล้อเองเนี่ยที่เปลี่ยนเป็น Performing นะครับก็คือจะได้ล้อที่มีน้ำหนักเบากว่าล้อเดิมที่ติดมากับโรงงานนั่นเอง พอล้อมันเบานะครับมันดียังไงเวลาเราวิ่งไปมีการสั่นสะเทือนนะของตัวล้อและยางนะครับกำลังที่สั่นสะเทือนหรือแรงที่ส่งไปที่โช้คมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าล้อมันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นทำให้การใช้งานของโช้คมีการยืดอายุการใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะสำหรับตัวนี้เรื่องของเบรกนะครับปั๊มเบรกต่างๆใช้ของเดิมติดรถก็ยังคงเพียงพอต่อการใช้งานแต่ถ้าพี่ๆอยากอัปเกรดให้มันมี performance มากขึ้นก็สามารถเปลี่ยนเบรกเป็นชุดของ Brembo ได้นะครับเพิ่มขนาดจานหน้านะไซส์ที่เป็น 410 นะแบบเซาะร่องนะครับจานเบรกเป็นแบบ Type 3แล้วก็เรื่องของปั๊มนะข้างหน้าเป็น 6 pot นะฮะ 20Z ด้านหลังเป็น 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าก็สามารถอัปเกรดได้อัปเกรดแล้วดียังไงแล้วก็ทำให้การขับขี่ดียิ่งขึ้นการเบรกต่างๆนุ่มนวลมากขึ้นระยะเบรกสั้นลงแล้วเวลา เบรกแรงๆเบรกกระทันหันนะครับรถมันจะดูดเข้าหาถนนแบบนี้นะเพิ่งการเพิ่มเบรกอย่างเงี้ยอย่างพวกเบนซ์นะครับเราต้องการชุดแต่งที่เป็น AMG ต่างๆ เพื่อใช้เบรกเนี่ยต้องเพิ่มที 7-8 แสนนะเพื่อให้ได้เบรกชุดหนึ่งนะครับซึ่งมาเป็นตัวเดียวกับตัวนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาสกรีนโลโก้เป็นของเบนซ์โดยเฉพาะซึ่งระบบของเขาเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะถ้าพี่ๆที่ต้องการให้ performance ของเบรกมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับตัวนี้ล้อแล้วนะครับล้อเวก VFX ยางโตโยต่างๆนะทำคิ้วล้อ เก็บเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวแก้มด้านข้างโลโก้นะครับ ตัวนี้ของรุ่นสปอร์ตก็จะได้เป็นสีดำอยู่แล้ว กระจกข้างเป็นสีดำต่างๆ ก็ wrap สี Crayon Grey เข้าไปนะฮะตัวนี้มือเปิดดำราวหลังคาดำจากโรงงานในรุ่นสปอร์ตพอแต่งเซตนี้มันก็จะเข้าเซตนะ ดูหรูหราดูพรีเมียม แล้วก็มีความดุดันลงตัวนั่นเองนะ มาถึงด้านท้ายของตัวรถนะครับ ส่วนของไฟท้ายตัวรถที่เห็นนี้ก็คือไฟท้าย Signature LED Sport นะครับของตัว Everest ติดตั้งมาจากโรงงานนะประกันพร้อมตัวรถเลยก็คือ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลแล้วครับ แล้วก็มีการ wrap เก็บสีชาไฟท้ายเพื่อให้มันดูมีความเข้มมากขึ้น แล้วก็เวลาไฟมันติดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะ drop ความสว่างลงมาหน่อยนะ แต่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่ของเขานะ เป็นบั้ง LED ท้ายใน LED ครบชุดเลยนะครับ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกทุกอย่างจะเป็น LED ในชุด Signature Sport นั่นเอง แล้วก็ สเกิร์ตด้านหลังนะ อย่างที่บอกสเกิร์ตเป็น AKC V2 นะครับ ก็คือครอบชุดนี้เลย แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะในรุ่นของ AKC ส่วนฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มากับตัวรถในรุ่นสปอร์ต ตัวใหม่ของเขาเนี่ยมันจะไม่มี kick sensor แล้วนะ แต่ถ้าพี่ๆต้องการที่จะเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมนะในเรื่องของ kick sensor แต่ไม่ได้มาจากโรงงานแล้วนะ ต้องติดตั้ง add-on เพิ่มเติมไป เพราะตัวนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่า Euro 5 นั่นเองนะครับ เปิดปิดผ่านรีโมทเนี่ยเมื่อกี้ก็กดเอาง่ายๆนะฮะคลิกไม่มีแล้วแต่อยากได้ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนเดิมไอ Euro 5เนี่ยที่ติดตั้งนะมันคืออะไรบ้างนะครับ มันคือชุดท่อของเขาทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ค่าไอเสียต่างๆเนี่ยมันน้อยลงนะ ท่อมันจะมีระบบ DPF นะครับ ตัวกรองไอเสียออกมานะ พอกรองไอเสียออกมาก็จะเพิ่มสาร ยังมีเขม่าอยู่หน่อยนึง ก็จะเพิ่มสารประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าสาร AdBlue ตัวนี้นั่นเองนะ ฝาสีฟ้านะครับ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์จับเขม่า พอมีเขม่าโผล่ออกมานะครับ ตัว AdBlue ตัวนี้ก็จะยิงนะเป็นสเปรย์คล้ายๆกับตัวน้ำมันเครื่องไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงนี่แหละนะครับ เป็นหัวฉีดพ่นเข้ามาเพื่อดักจับไอ้ตัวมลภาวะต่างๆนะครับ ให้มันสะอาดเวลาออกมาจากนอกรถนั่นเอง ตัวนี้พอเป็น AdBlue เติมไปแล้วนะครับ เรียกว่ากลิ่นของรถไม่มีเป็นดีเซลที่ไม่มีกลิ่นเลย ที่ซื้อรถแบบนี้แน่นอนนะครับ จอดในโรงรถจอดในบ้านก็สามารถที่จะสตาร์ทรถวอร์มเครื่องเปิดแอร์เพื่อให้อุณหภูมิในรถเนี่ยมันเย็น โดยที่กลิ่นไม่รบกวนในบ้านนะครับ จะไปส่งเด็กๆเด็กๆทานข้าวอยู่สตาร์ทรถรอได้เลย ขึ้นรถมาแล้วก็จะได้เย็นไปเลยนะครับ หรือไปรับลูกๆของเรานะก็คนหนึ่งนะครับ ไปรับลูกก็ต้องสตาร์ทรถรอไว้ ก็ถ้าเป็นคันนี้เป็น AdBlue ก็จะสามารถที่จะนั่งในรถเปิดแอร์เย็นๆไม่ได้เลยโดยที่ไม่รบกวนคนอื่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ไม่มีกลิ่นจริงๆนะในเรื่องของ Euro 5 พร้อมสาร AdBlue ตัวนี้ที่มากับตัวใหม่ Everest Sport ในปี 2024 นะครับส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงยังคงใช้เป็นน้ำมันดีเซลเช่นเดิมเติมได้ทุกประเภทเลยนะครับขอให้เป็นดีเซลนะ base ตอนนี้ก็เป็น B7 แล้วนะครับงั้นก็ใช้ B7 ก็ได้ใช้ B7 ใช้ดีเซลแบบพรีเมียมก็ได้นั่นเองนะฮะเอาไปดูในรถกันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดในเรื่องของกระจกกระจกไม่ใช่กระจกธรรมดาเป็นกระจกพับไฟฟ้าได้นี่มันก็ธรรมดาอีกมีกล้อง 360 อยู่ข้างใต้นะครับมีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างที่เป็นแบบ LED พร้อมระบบตัวนี้มีระบบ Blind Spot นะครับแจ้งเตือนรถในจุดอับสายตานะถูกติดตั้งมาแล้วในรุ่นแพ็กเกจ B นะเท่ากับกระจกที่เหมือนธรรมดาแต่มีฟังก์ชันให้ได้ใช้งานอยู่ในตัวกระจกนี้นะครับจุดต่อไปนะภายในนะตัวเบาะต่างๆนะครับแล้วก็คอนโซลเดี๋ยวก็พาดูครับ นะครับนี่คือภายในของตัวรถในรุ่นสปอร์ตพี่จะได้ภายในที่เป็นสีดำบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตแน่นอนนะหนังสีดำเดินด้ายสีดำวัสดุจับต่างๆเป็น soft touch ทั้งหมดเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า10ทิศทางนะครับเบาะสีดำเดินด้ายสีดำแล้วก็ตัวพนักพิงของเขาก็จะมีเย็บคำว่าสปอร์ตอยู่นะครับบ่งบอกถึงรุ่นของเขานั่นเองพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า นะครับ หมุนง่ายๆเนี่ยมือเดียวเห็นไหม นะครับอยู่ข้างนอกเนี่ยหมุนมือเดียวไปเลยพอมันขับง่ายแบบนี้นะครับเป็นรถคันใหญ่ที่มีพวงมาลัยไฟฟ้าขับง่ายเท่ากับผู้หญิงนะคนตัวเล็กต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนนะครับแรงเยอะแรงน้อยก็สามารถขับรถใหญ่ๆแบบนี้ในรุ่น Everest ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นพร้อมการปรับในเรื่องของสรีระต่างๆที่ง่ายดายเพราะว่ามันเป็นปรับแบบ4ทิศทางนะครับนี่ดึงเข้าดึงออกยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับส่วนเบาะไฟฟ้าก็เป็นปรับ8ทิศทางก็เท่ากับรูปร่างแบบไหนสามารถที่จะปรับสรีระการขับขี่ให้เหมาะสมได้นะลดการเมื่อยล้าต่างๆได้มีตัวดันหลังเพิ่มเติมเข้ามานะตัวของหน้าจอกลางนี่ใหญ่ๆนะเพิ่ม add-on บวกแพ็คเข้าไปพี่จะได้หน้าจอใหญ่แบบนี้ หน้าจอขนาด 12.4 นิ้ว Sync 4A นะรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับแล้วก็หน้าจอเป็น Touch Screen นะ แต่เรื่องของการปรับแต่งต่างๆนะครับกล้อง 360 นะ add-on เพิ่มต่างๆแบบนี้นะครับดูเรื่องของมุมล้อนะครับซ้ายขวานะจากกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเพิ่มมุมมองต่างๆได้นะตัวนี้ใครที่สายอยากขนอยากลากนะครับมี add-on บวกกล้องเพิ่มตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะใช้ในออสเตรเลียก็มีในบ้านเราแล้วติดตั้งเรื่องของกล้องมองตัวบอลลากจูงต่างๆนะครับก็สามารถติดตั้งกล้อง add-on เพิ่มเติมเข้ามานะเปิดปิดเซ็นเซอร์แอร์ระบบออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับมีให้ครบหมดแบบนี้นะในตัวจอกลาง แล้วก็ฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับ Driver Assistant นะสามารถที่จะปรับเพิ่มได้นะครับ Adaptive Cruise Control เราจะเลือกแบบไหนนะเป็น normal เป็น Adaptive นะครับในเรื่องของตัว Lane Keeping System นะครับ จะมาแบบเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยด้วยหรือว่าเตือนอย่างเดียวนะครับ หรือว่าช่วยเหลือในการออกจากเลนต่างๆนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งเพิ่มเติมได้นะ Add on เรื่องของระบบตัว Driver Assistant นะครับ Pre-Collision Assist นะ เตือนการชนด้านหน้า Automatic ช่วยเบรกไหมแบบไหนนะครับ Evasion Steering ช่วยเสริมแรงขณะหักเลี้ยวกระทันหันนะครับ ตัวนี้นะก็มีการใช้งานเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยหยุดรถขณะ หลังเกิดเหตุ สมมุติว่าชนโป้งไปแล้วนะครับ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงถูกตัด จะมีระบบช่วยหยุดให้รถหยุดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อย่างเช่นชนไปแล้วนะครับ รถมันไหล มันจะไปชนด้านซ้ายด้านขวาข้ามเลน มันจะไม่ไปแล้วสำหรับรถฟอร์ดนะครับ พอชนปึ้งปุ๊บมันจะเบรกให้หยุดจึ๊กตรงนี้เลย รถการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนทำให้การเกิดอุบัติเหตุมันไม่รุนแรงมากเกินไปนะ ตัวนี้ก็อยู่ในรถฟอร์ดด้วยอื่นๆหน้าจอตรงนี้มีให้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ การตั้ง การทำงานต่างๆนะ ตัวนี้ในรถฟอร์ดตัวใหม่นะ เรื่องของจุดชาร์จนะครับ ได้ Wireless Charger มี Wireless Charger มี Type C มี Type A ให้ใช้งานนะครับ จุดวางแก้วต่างๆ เบรกมือไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีโหมดตัว M ให้ใช้ บวกลบที่หัวเกียร์นะครับ ใช้รถขึ้นเขาลงเขานะ change เกียร์ต่างๆนะครับ ใช้ Engine Brake ก็มีให้ใช้งาน ถ้าบอกว่าไม่ถนัดเลยก็กดตัว Adaptive Cruise Control ที่พวงมาลัยไป ให้รถมันควบคุมความเร็วเราบังคับพวงมาลัยอย่างเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้มีให้ใช้งานหมดเลย Lane Keeping ตั้งต่างๆนะ เป็นแบบเขาเรียกว่าพวงมาลัยแบบ Multi Function นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดขับขี่อีก 4 โหมดนะครับ กดตัวนี้จะมีโหมดขับขี่ให้เลือกใช้อีก 4 โหมด เรื่องของเซ็นเซอร์นะ ตัว Parking ก็มีให้ใช้นะครับ ตัวนี้นะมาดูโหมดการขับขี่กันนะครับ เดี๋ยวก็กดให้ดูแล้วมันก็จะไปขึ้นที่ตัวหน้าปัดนะครับ มี 4 โหมดให้ได้ใช้งานกันนะครับ กดไปมี normal นะฮะ มีตัว eco ประหยัดน้ำมันเรื่องของลากเพื่อนนะครับ tow and haul แล้วก็เรื่องของถนนลื่นนะ slippery นะฮะถนนฝนตก ถนนดิน ถนนแดง ถนนออฟโรดก็เรื่องโหมดนี้ในการใช้งาน มันก็ไปปรับในเรื่องของน้ำหนักคันเร่ง น้ำหนักการเบรก น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ตามสภาพพื้นผิวของถนนนั่นเองนะ เราใช้เสร็จปุ๊บเราก็กดกลับได้เลยระหว่างขับขี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องจอดนะ สามารถ ปรับเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้ก็จะบอกในเรื่องของทิศด้วยนะครับ ทิศเหนือหัวรถเนี่ยหันไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็ถูก add-on มาในรุ่นใหม่ 2024 นะ มีตัวทิศบอกอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สารเพิ่มประสิทธิภาพ AdBlue นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายนะ เราเติมทีนึงเต็มถังไหมเนี่ย ถ้าเต็มถังเต็มๆเลยนะ มันจะอยู่ประมาณ 13,000 กิโลนะครับอันนี้มันยังไม่เต็มนะ ยังไม่เต็ม เราก็ดูได้เนี่ยเติมทีนึงก็วิ่ง 8,000 โล เราไม่ต้องเติมบ่อยๆ เข้าเติมที่ศูนย์ เติมทีเดียวเต็มถัง 18 ลิตร ก็วิ่งประมาณ 13,000 กิโลเมตรต่อถังนะ เท่ากับว่ามันไม่แพงลิตรละ 80 บาท ถังหนึ่ง18 ลิตร เติมเต็มถังเลยก็ประมาณ 960 นะครับ 960 วิ่งได้ 13,000 กิโลก็ตกก็กิโลแล้วไม่ถึงบาทอะ ไม่ถึงสิ ค่าใช้จ่ายตีเฉลี่ยนะประมาณกิโลละ8สตางค์นะโดยประมาณนะครับนี่คือตัว AdBlue ที่เพิ่มเข้ามาระบบ DPF ต่างๆทำให้มลภาวะมันสะอาดกลิ่นไม่มีนะทำให้การใช้ชีวิตกับรถเครื่องยนต์ดีเซลได้ดีและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับนี่คือภายในของเขาฟังก์ชันที่ได้ต่างๆครับอันนี้คือ Everest Sport ราคา 1,565,000 บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะอุปกรณ์ตกแต่งมีทั้งแถมมีทั้งเพิ่มเติมจ่ายเงินนะครับอันนี้ก็ทักกันมานะว่าแต่งแบบนี้ใช้เงินเท่าไหร่ออกรถยังไงสไตล์แบบไหนก็ปรึกษากอล์ฟได้เลยนะครับเดี๋ยวแนะนำการแต่งรถเท่ๆที่ถูกใจพี่ๆทุกคนให้ได้แน่นอนนะเรื่องของความคุ้มค่ายังมีอีกหลายรุ่นนะครับ Trend Sport Sport Pack และ Titanium Titanium ขับ 2 ขับ 4 Wildtrak รวมถึง Everest V6 ใน PPV 7 ที่นั่งที่มีลายการผลิตในปีนี้ 2024 ครับพี่ๆที่สนใจแล้วอยากซื้อรถแล้วนะโทรหากอล์ฟนะก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเบอร์ 0986536464 นะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?